สวัสดีค่ะ วันนี้เราจัดงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวที่เดินทางมาไกลนะคะ และทั้งสองคนยังอยู่คนละจังหวัดอีกด้วย นั่นก็คือเจ้าบ่าวนั้นเป็นชาวสุโขทัยเจ้าสาวเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมาจัดงานแต่งงานที่เรือนไทยสาครพิพัฒน์นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมแห่งนี้ล่ะค่ะ วันนี้นะคะ คู่บ่าวสาวคู่นี้ได้สรุปงานกับครูแมวแล้ว และเราก็มีความเห็นตรงกันว่าฤกษ์ดีเราดีตรงกันดีตลอดทั้งวันเลยค่ะ เราจึงมาคุยกันเรื่องของฤกษ์งามยามดีในงานแต่งงานกันนะคะฤกษ์งามยามดีเกิดขึ้นตอนไหนฤกษ์งามยามดีนั้นเกิดขึ้นนับตั้งแต่เขาทั้งสองคนคิดจะจัดงานมงคลเป็นของขวัญพ่อแม่แล้ว ดังนั้นฤกษ์งามยามดีของคู่บ่าวสาวแต่ละคู่ย่อมแตกต่างกัน ในทางการเป็นพิธีกรงานมงคลสมรสนะคะ พิธีกรมีหน้าที่ให้ข้อมูลให้ความรู้ รวมถึงให้คำแนะนำแต่การตัดสินใจเป็นของคู่บ่าวสาวและครอบครัวค่ะ แล้วฤกษ์มีกี่ฤกษ์นะคะ จริงๆแล้วฤกษ์นั้นมีฤกษ์เดียวได้ก็คือฤกษ์วันเดียว วันดีตลอดทั้งวันใช้ได้ บางคนบอกว่าถามพระอาจารย์มาแล้วฤกษ์ดีครึ่งวันเช้าฤกษ์ดีครึ่งวันบ่ายก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือบางคนถามพระอาจารย์มาแล้ว ท่านบอกว่าฤกษ์มงคลเคลื่อนขันหมากเท่านั้นฤกษ์มงคลสวมแหวนฤกษ์ปูที่นอนเรียงหมอนฤกษ์หลั่งน้ำฤกษ์อะไรก็ตามก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีได้เหมือนกันค่ะนะคะ อยู่ที่การพูดคุยกับคู่บ่าวสาวและครอบครัว วันนี้คู่บ่าวสาวคู่นี้ดีงามมากนะคะ เริ่มต้นพิธีกรรมพิธีการเขาก็บอกว่าฤกษ์ดีทั้งวัน อยู่ที่พิธีกรเลยช่วยรังสรรค์พิธีการ งานจะต้องราบรื่นสมบูรณ์อย่างแน่นอนค่ะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ท่านปอ.ประยุตโต สมเด็จพระราชาคณะรูปแรก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ได้กรุณาให้พรปีใหม่กับคนไทยทั้งประเทศ ในปีพุทธศักราช 2560 คือปีก่อนว่าฤกษ์งามยามดี เริ่มต้นตั้งแต่คิดจะทำคุณงามความดี หมายความว่าคิดจะทำคุณงามความดีเมื่อไหร่ฤกษ์งามยามดีเมื่อนั้นค่ะ ดังนั้นฤกษ์งามยามดีของคู่บ่าวสาวคู่นี้จึงเริ่มต้นตั้งแต่คิดจะจัดงานมงคลเป็นของขวัญคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วล่ะค่ะฤกษ์งามยามดีของน้องทั้งสองนะคะจึงบอกว่าหากทุกท่านพร้อมนะคะเรามีความสุขร่วมกันพร้อมเพรียงเมื่อไหร่เราถึงจะได้เริ่มตั้งขบวนขันหมากขบวนขันหมากมหาเศรษฐีจากจังหวัดสุโขทัยเดินทางมาอย่างยิ่งใหญ่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีสุภาพบุรุษลูกผู้ชายตัวจริงแห่ขันหมากเข้ามายังบ้านของเจ้าสาวเรือนของเจ้าสาวชาวพระนครศรีอยุธยานะคะเราจะรับแขกนะคะรับแขกผู้เกียรติทุกท่านต้อนรับขบวนขันหมากด้วยคุณงามความดีบ้านเจ้าสาวจะมีการเชิญขันหมากเข้าบ้านบ้านเจ้าบ่าวนะคะจะกล่าวคำขออนุญาตเข้าบ้านนะคะด้วยการเชิญชวนนะคะว่าท่านมีอะไรดีมาบ้างได้นำขันหมากลูกเขยความรุ่งเรืองความร่ำรวยความมั่งมีสีสุขมาให้บ้านนี้จะขอเข้าบ้านด้วยคุณงามความดีบ้านเจ้าสาวพึงพอใจเมื่อฟังแล้วจึงตอบกลับว่าเมื่อท่านมาดีนำแต่สิ่งที่ดีงามมาให้ครอบครัวเราบ้านเจ้าสาวก็ยินดีต้อนรับเปิดทางให้ขบวนขันหมากนะคะแล้วจากนั้นก็ขบวนขันหมากขึ้นไปบนเรือนเราจะได้ประกอบพิธีถัดไปกันค่ะ นะคะเจ้าบ่าวเดินนำมาเลยนะคะค่อยๆด้วยค่อยๆขยับเดินทีละนิดครึ่งก้าวพอค่ะแม่เดินช้าๆนะคะช่างภาพจะได้บันทึกภาพนะคะ สง่างามเหลือเกินสุภาพบุรุษบ้านนี้เข้าตามตรอกออกตามประตูมาอย่างงดงามเป็นสิริมงคลแล้วนะคะ นำโดยแม่ของบ้านนะคะคุณแม่เจ้าบ่าวท่านมาเป็นตัวแทนครอบครัวนะคะคู่มงคล ดิฉันสาครสุรเดชรัชตะกราบขออนุญาตแขกผู้เกียรติทุกท่านคุณพ่อคุณแม่สองฝ่ายเฒ่าแก่ฝ่ายหญิงฝ่ายชาย เป็นผู้นำพาคู่บ่าวสาวคู่นี้ทำบุญทำดีระลึกถึงพระคุณพ่อแม่ของเขาผ่านงานแต่งงานงานพิธีเช้าอันศักดิ์สิทธิ์ให้เขาได้รู้ที่มาของเขา เขาถึงจะมีที่ไปได้อย่างถูกต้องให้เขาได้มีภาพประวัติศาสตร์การแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบุปการีผู้ให้กำเนิดทั้งสองฝ่าย
Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last. For a lifetime of I love yous, two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime.
Every day I swear I need you. With each glance, I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar.
For a lifetime
การประกอบพิธีมงคลสมรสของครูแอมและครูยูในวันนี้
of I love you.
ได้เสร็จสิ้นงดงามสมบูรณ์ทุกพิธีการขอเสียงปรบมือดังๆกับพิธีการที่เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ขอบพระคุณ งานมงคลสมรสงานพิธีเช้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความทรงจำความเป็นสิริมงคลที่คู่บ่าวสาวปรารถนาจะทำให้ภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้ส่งต่อไปถึงชั่วลูกชั่วหลานงานมงคลสมรสงานพิธีเช้าตามแบบฉบับไทยๆอบอุ่นงดงามน่าจดจำเหลือเกินนะคะงานมงคลสมรสในวันนี้สมบูรณ์เติมเต็มทุกพิธีกรรมพิธีการโดยที่คู่บ่าวสาวถือว่าฤกษ์มงคลของเขาดีตลอดทั้งวันสิ่งสำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาวคู่นี้คือความกตัญญูรู้คุณงานมงคลสมรสของเขาจึงมีหน้าที่ในการยกย่องเชิดชูเทิดทูนพระคุณพ่อแม่ของเขาผ่านงานแต่งงานงานพิธีเช้าอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
Every day with you is magic.
เช้าได้ให้คำมั่นสัญญาไปแล้ว วันนี้ก็ขอย้ำอีกว่าจะรักแล้วก็ดูแลกันไปตลอดไปครับ จะไม่ปล่อยมือกันและกันครับผม
โอ้ยอดเยี่ยมมากๆขอเสียงปรบมืออะไรเจ้าบ่าวด้วยค่ะ จะรักและดูแลตลอดไปจะไม่มีวันทอดทิ้งกันนะคะแล้วครูแอมล่ะคะคำมั่นสัญญาที่จะให้ตอบกลับตอบแทนความดีงามของผู้ชายคนนี้ของเราค่ะเชิญค่ะ
ก็จะดูแลกันไปตลอดไปค่ะ
จะดูแลกันให้ดีแบบนี้ตลอดไปขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
Be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are.
ก็นะคะในตัวแทนนะคะของทุกๆคนที่มาในงานนี้นะคะหนูก็ขออวยพรให้พี่ทั้งสองนะคะครองรักกัน นะคะ นานๆมีเจ้าตัวเล็กไวๆนะคะ มีโอกาสเราอาจจะได้มาพบกันได้ไปเจอกันอีกนะคะก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะขอเสียงปรบมือกับน้องรถเมย์อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ทุกพิธีการในงานมงคลสมรสของครูแอมและครูยูนะคะคู่บ่าวสาวประวัติศาสตร์ของแมวที่เรียกได้ว่าเรานะคะได้ผ่านพ้นช่วงเวลาสำคัญมาร่วมกัน1 ปีเต็มนะคะที่เราเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแต่วันนี้ด้วยความเป็นโชควาสนาของเขาเองนี่คือบุญภาวาสนาส่งจากจังหวัดสุโขทัยจากจังหวัดอยุธยาแต่สามารถมาจัดที่เรือนไทยสาครพิพัฒน์นะคะพี่ภาคภูมิใจมากงานมงคลสมรสในวันนี้สำเร็จงดงามสมบูรณ์ความรู้สึกของน้องสองคนรู้สึกยังไงบ้างคะครูแอมรู้สึกยังไงคะ
ก็ดีใจค่ะคุณแมวน่ารักมากค่ะดูแลเป็นอย่างดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่ดูแลค่ะ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากค่ะครูยูล่ะคะ
พี่แมวจัดให้ผมทั้งสองครอบครัวได้อย่างอบอุ่นได้อย่างสุดซึ้งมากครับขอบคุณมาก
มากเลยค่ะชอบแค่ไหนคะ
ชอบมากที่สุดเลยครับ
ชื่นใจมากๆเลยขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะให้น้องได้พบแต่ความสุขความเจริญความรุ่งเรืองความร่ำรวยนี่คือตัวอย่างหนึ่งของคู่บ่าวสาวประวัติศาสตร์ที่เราเรือนไทยสาครพิพัฒน์ตั้งใจและครูแมวตั้งใจดูแลมากที่สุดขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพบกันใหม่ในคลิปหน้าในวันที่มีแต่ความรักและความดีค่ะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ